โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน ARK Brutal Mode กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนก็วันนี้ครับผมพี่จะพาทุกคนไปบุกตะลุยถ้ำสกายลอร์ดกันนะครับผมว้าว ก็ถ้ำสกายลอร์ดดีนะครับผมทุกคนมันก็จะแจกชุดเกราะเหล็กแบบที่พี่ใส่อยู่นั่นเองครับผมเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ ไม่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตามหานะผมว่าถ้าทุกคนถามพี่มาว่าพี่ฮะเราอยากได้ชุดเกราะที่แข็งแกร่งต้องไปถ้ำไหนฮะนี่เลยครับผมแนะนำเลยนะฮะก็ถ้ำสกายลอร์ดเนาะก็จะได้ชุดเหล็กเลยนะผมส่วนไอ้ถ้ำมาต่อไอ้เขาเรียกอะไรว่าถ้ำพิษใช่ไหมอยู่ตรงกลางไอ้ป่าเรดวูดนั่นน่ะจะเป็นชุดอีกอย่างหนึ่งนะผมแต่อันนี้จะเป็นชุดเหล็กนะผมตอนนี้นะผมพี่ก็ได้ลงหาชุดเกราะมาประมาณ10รอบได้แล้วนะผมรู้สึกจะชินเส้นทางนะผม ชินเส้นทางเขาว่าเดี๋ยวก็พาคนดูหลงอีกนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมพี่จะพาไปแบบไล่เส้นทางเลยนะผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้นะฮะพี่ก็อยู่กับไอดอลลูกพี่นะผมแล้วก็ที่เสาฟ้าเลยนะฮะก็เริ่มสตาร์ทกันตรงนี้เลยแล้วกันนะผมเอาใกล้ๆเลยนะสตาร์ทแต่บ้านมันจะไกลไปครับผมจุดประสงค์ของเรานะวันนี้ก็คือ มาล่า artifact แล้วก็มาแลกของครับผม นี่ครับผมทุกคน dungeon นะฮะถ้าใครเลเวลเกิน40เราจะสามารถเข้ามากดที่กุญแจได้แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม นี่ครับผมการลง dungeon นะง่ายๆครับผมกด enter เข้าไปเลยฮะก็ใครพร้อมก็ลงนะผมความจริงอ่ะ คือพี่ไม่ได้ลงมานานแล้ววันนี้พี่มาหาของนะผมพี่ตั้งใจจะมาหาของเพื่อแบบว่าเอาชุดเกราะมาแลกเลยนะผมจะได้ลง dungeon ได้สักทีนะ ไปไอดอลลูกพ่อ มาผมตรงนี้นะฮะแผนที่นะผม จุดตรงมุมขวาไอ้มุมไม่ใช่มุมขวามุมซ้ายสุดนะครับผมมุมบนซ้ายสุดนะถ้ำสกายลอร์ดอยู่ตรงนี้เลยนะผมใครที่แบบไปไม่ถูกก็ดูแผนที่พี่แล้วตามไปก็ได้นะผู้เล่นใหม่นะผม นี่เลยนะฮะลงมาตรงแบบนี้นะผมสุดๆไอ้แถวแถวขอบชายทะเลนะผม สุดขอบเลยนะเราจะเจอนะผมที่พี่ต้องมาเล่นเนี่ยเอาตรงๆเพราะว่าคือ พี่รอถึง100ไม่ไหวแล้วเว้ย dungeon ไม่ได้ลงสักทีนะผม80กว่าก็ลงแล้วฮะเลเวลตอนนี้ฟาร์มได้เท่านี้แหละครับผมมันฟาร์มยากนะในโหมด brutal ครับผม โอเคนี่ไงทุกคนตรงนี้นะผม มาถูกไหมดูตามพี่แล้วค่อยมาก็ได้นะผมไอดอลเรา รอพ่ออยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก เดี๋ยวเข้าไปแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เลยนะผมตรงโหยดูบรรยากาศดิ ชายทะเลครับผมทุกคน ตรงนี้เลยมุมนี้เลยครับผม ก็มันอาจจะแบบว่าหายากหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่รู้หรือว่าเล่นใหม่นะผมเพราะว่ามันจะอยู่มุมๆหน่อยเนาะเนี่ยรูมันก็เล็กๆด้วยนะครับผมเห็นไหม เล็กนิดเดียวเองนะครับผมเราไม่สามารถเอาไดโนเสาร์ลูกเราเข้าไปได้เลยนะ เราต้องมุดเข้าไปเองนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ใส่ไฟฉายก่อน เอาไฟฉายมาใส่หัว นี่แหละนี่แหละมาครับผมวันนี้นักขุดถ้ำในปามี่ในตำนานมาแล้วครับผม พร้อม เป็นไงเข้ามาแล้ว ดูความชำนาญของพี่ด้วยทุกคนพอมาถึงจุดนี้นะผมทุกคน มองไปนะผมทางซ้ายเนี่ยก็จะต้องบอกว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ทางที่ใช่เลยนะผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันอาจจะมีทางออกก็ได้นะ แต่ทางขวานะผมก็ไม่ใช่นะมันมีหลายรูเห็นไหมบางคนเข้ามาใหม่จะสับสนไงคือพี่ก็สับสนนะกว่าจะรู้ทางก็10 รอบครับผม <laughs> มันปรับบ่อยฮะไอ้ถ้ำเนี่ยมันเปลี่ยนเส้นทางนะผมโอเค ก็โดยดูคลิปเก่าๆของพี่ได้นะความจริงมันจะไม่ใช่ทางที่วันนี้พี่จะเดินนะ คลิปเก่าครับผม เดี๋ยวพี่ลองไป ทางขวาก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่จะลองไปให้ดูตรงเนี้ยมันก็จะมั่วๆหน่อยงงๆหน่อยนะผม มันจะเดินวนนะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่นะผมทุกคนเนี่ย มันแค่มาเก็บ Explorer Note นะ ถูกป่าวะเนี่ย เอ้ยโอ้โอ้ค้างคาวค้างคาว ว่ามาแต่เสียง เอาแล้วอ้าว <laughs> เฮ้ยมานี่ที่พาหลงเหรอค้างคาวพาหลงเหรอโอ้โหลูกศิษย์โซโลในตำนานนะของจริงครับผมไม่ใจคนนี้ โอ้ว่าจะไม่เป็นพี่หลงแล้ววันนี้กูเอาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมรูเดียวมันหลงวะเนี่ย <laughs> คือตอนแรกพี่จะมาวิเคราะห์รูเลยนะผมทีละรูเลยว่ารูไหนมันไปทางไหนนะผมโอ้โหตายโอ้ยสองรอบแล้วตรงนี้สองรอบแล้วตรงนี้ไม่ได้แล้ว มันต้องไปจุดสตาร์ทแล้วจุดสตาร์ทโอ้ยจุดสตาร์ทอยู่ทางนี้ ไอ้บ้าเอ้ยนี่ไงจุดสตาร์ทครับผม <laughs> มาไปเลยดีกว่าครับผมไปทางที่ถูกต้องนะฮะ ขอไม่บรรยายแล้วทุกคนตามพี่มาเลยครับผมตามพี่มาปลอดภัยแน่นอนนะฮะ โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยกระตกกระตกตกโอ้ยบ้าเอ้ย โหมันดันเกือบตก โอ้ยเราตกไปตายอีกนะไอ้บ้าเอ้ยจะรีบดันไปไหนหรอกว่าจะยิงไก่พวกนั้นไอ้โอ้โหดูดีๆนะผมเดี๋ยวค้างคาวเดี๋ยวแมงมุมมันมาดันเราตกนะฮะ แล้วพี่ก็ไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนเนี่ยเลาะมาเรื่อยๆ แมงมุมน้อยมาตรงนี้นะผมขอบทางนะแล้วเราต้องกระโดดข้ามไปครับผม ทุกคนเดินตามพี่มาเลยนะ <laughs> เอ้ยโอ้โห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 มาเป็นฝูงมาเป็นฝูงแบบนี้มาเป็นฝูงแบบนี้ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ยังอีกยังอีกตัวนั้นยังอีกยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ แม่ โอ้ยโอ้โหโอ้โหจะห้าวไปไหน ทุกคนตามพี่มาแล้วมาถูกไหมบางคนอาจจะหลงแล้วตกหลุมตายแล้วก็ได้ <laughs> เออว่ะแล้วพี่มาทางไหนวะเนี่ย โอ้โหตอนต้นคลิปนะผมความช่ำชองของไอ้ชายคนนี้นะฮะพี่ช่ำชองนี่ นี่ไงนี่ไง บอกได้แล้วผมทีนี้พอเรามา ค้างคาวมานี่นี่มานี่มานี่ หลบไป โอ้โหเลเวล375 375ค้างคาวยังไงยังไง หลบวะหลบวะมานี่แบทแมนแบทแมนเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ครับผมทุกคนพอมาเจอคริสตัลตรงนี้นะฮะที่มันเป็นสีไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยเห็นไหม มันสีไม่เหมือนเพื่อนเนี่ย เห็นใช่ไหมให้กลับหลังหันนะผมกลับหลังหันแล้วจะเป็นทางที่ถูกต้องนะจำแค่นี้พอครับผมทุกคนจะไปรูไหนก็ช่างแต่เจอคริสตัลนี้แล้วก็กลับหันหลังหันนะครับผมทุย อันนั้นไง artifact เห็นไหมครับผมเจอแล้วนะทุกคนวู้ นี่ไงครับผม The Artifact นะครับผม of Skylord นั่นเองครับผม ว้าวเดี๋ยวปิดไฟฉายให้ก็ได้มันแสบตาใช่ไหม <laughs> นี่ครับผมartifact ของจริงว่ะ อะไรกูมาถูกได้ไงวะเนี่ยโอ้โหความชำนาญความชำนาญ <laughs> โอ้โหไม่สามารถบอกเส้นทางทุกคนคนดูได้อีกแล้วนะก็ลูกมั่วครับผมไม่ใจคนนี้นะให้มันออกได้ก็ดีแค่ไหนแล้วใช่ไหม ทุกคนพอเก็บ artifact แล้วนะผมเดี๋ยวเราจะออกทางนี้เลยนะครับผมนี่เลย ดูดีๆนะเดินดีๆนะผม ตามมาตามพี่มา ดูหน้าดูหลังด้วยเดี๋ยวมีคนผลักตกแล้วก็กระโดดข้ามไป ถ้ากระโดดไม่ดีเลยนะแค่นี้ครับผม สบายบืดและดือโบมากแล้วเราก็หาทางออกแค่นั้นเองครับผม <laughs> ทางไหนวะเนี่ย ได้ต้นคลิปพูดไว้แล้วอย่างดีแหมชำนาญช่ำชองไอ้ปามี่มึงเอาอีกแล้ว ทางออกทางไหนวะ มันใช่ไหมเนี่ยทางเนี้ย ว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย เอ้ย อะไรวะเนี่ยเอา artifact ได้หาทางออกไม่ได้อ๋อนี่ไงครับผมทางออกนี่สังเกตตรงนี้ครับผมมีควันลงมาเห็นไหมนี่เลยนะฮะ <laughs> เจอทางออกแล้วเว้ย ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจคนนี้ออกได้ว่ะ ออกได้ว่ะทุกคน ออกได้ว่ะไม่ใช่พี่หลงแล้วว่ะ โอเคเรียบร้อยครับผม วู้ว้าว ดีใจครับผมออกทำได้ <laughs> ไอ้10 กว่ารอบที่เขาแบบลงมานี่ไม่ได้มีความหมายเลยครับผมทุกคน ความแม่นความแม่นดูความแม่นด้วยทุกคน ไม่โดนอีกดีใจครับผมออกทำได้ไม่ใช่พี่หลงแล้วนะทุกคนอย่าเรียกว่าไอ้ปามี่ขี้หลงขี้ลืมนะฮะ มันเปลี่ยนไปแล้วครับผมมันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะทุกคน ถ้ำสกายลอร์ดเอาจริงๆนะ เป็นถ้ำที่ลงง่ายมากสำหรับพี่นะเป็นถ้ำที่ลงง่ายมากก็ไม่เชิงมันสุดเพราะว่าก็น่าจะที่สุดแล้วล่ะมั้ง คือมันไม่ค่อยมีอะไรไงมีไดโนเสาร์นิดเดียวนะผมที่ผ่านก็ที่เหลือก็เป็นแค่แบบว่า คือไปทางอย่าหลงแค่นั้นแหละไปให้ถูกทางแล้วมันก็จะง่ายครับผมอันนี้ที่พี่มาเตรียมชุดเกราะนะผมทุกคนบอกไว้ก่อนเลยนะพี่จะเริ่มบุกตะลุย dungeon แล้วนะผม ARK Brutal พี่จะเล่นไปเรื่อยๆไงตอนแรกอะ ไม่ไหวแล้วผมมาเดี๋ยวแลกของว่าจะได้อะไรความจริงชุดเกราะพี่มีครบแล้วนะบอกไว้ก่อนพี่มีชุดเกราะครบแล้วนะผมที่พี่หามา10 กว่ารอบเนี่ย เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้พี่แค่จะมาแลกให้ดูเฉยๆนะผมก็คิดว่าเอ้ยพี่ทำแล้วนะผมรู้เส้นทางแล้วพี่ก็เลยมาให้ทุกคนลงเป็นด้วยกันนะผม เหมือนจะด้วยกันจริงหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยมันมีแค่ชุดเกราะน่ะที่ได้อะ หมวกนี่ด้วยหมวกไฟฉายแล้วก็ยาคูณ10นะผม ได้มาอยู่นะ ยาคูณ10ไม่รู้อะไรบ้างแล้วนะผมจำไม่ได้ว่ะ เอาทำไมกดไม่ได้อ่ะ เอาค้าง <laughs> กดดิ โอ้ยโทรศัพท์หน้าจอมันค้างนะผม ไอ้บ้าเอ้ยกดไม่ได้ มา ได้อะไรตึก โอ้โห ชุดเกราะหมวกแขนครบเลยนะผมคือพี่มีแล้วพี่กะคาดหวังว่าจะได้ยาคูณ10นะฮะผม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ได้ให้ทุกคนได้เห็นนะผมว่ามันได้ชุดเกราะจริงๆนะผมทุกคนใครยังไม่ได้ใครยังไม่มีนะผมรีบเลยฮะรีบมาจับจองรีบมาลงกันนะผมเราจะได้เอาชุดเนี่ย ชุดแข็งแกร่งอย่างเงี้ยไปลุย dungeon นะผมก็หมดบูตอนพี่กะว่าจะลงสักเลเวล100นะ ป้องกันน้อยอยู่อันนี้ ไม่เป็นไรครับผม กะว่าจะลงเลเวล100แต่87ก็ต้องไปแล้วฟาร์มได้เท่านี้จริงๆครับผมคือมันฟาร์มยากมากนะฮะกว่าจะขึ้นนะครับผม ต้องใจ amber ซื้อคูณ3กันอะต้องแบบว่าคูณ12อย่างที่พี่สอนนะผมแล้วมันจะขึ้นเร็วแต่มันก็ขึ้นช้าอยู่ดีนะผมทุกคน โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปเจอกันที่ dungeon คลิปหน้าครับผม จะลงจะรอดไหมก็รอดูกันครับผม